วันนี้นะครับขอขอบคุณเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับผม
อุ้ย
ต่อไปดูสาวเซเว่นนะ ไปแล้ว จับทีมวยมันจากกลางเวที
ว่าแล้วที่เกิดจะต้องงานมวยให้กูอีก
ถามว่าอยู่เซเว่นไหนจะได้แบบ อะไรว่า
อยู่เซเว่นไหนลูก อะไรนะครับ ท่าจีนนะครับผมโอเคนะไปอุดหนุนน้องเขาได้นะน้องก็อยู่ท่าจีนนะ บอกเลยว่าทริปนี้ทุกทริปไม่เคยเป็นอ่ะ ให้เกียรติหน่อย
สวัสดีครับพบกับรายการ มวยไทยไฟเตอร์
ทุกคู่ไม่เคยเป็นนะ
มวยไทยนั้นหนึ่งยกสามนาที ครับกรรมการล้วงกระเป๋าด้วยเราเท่ด้วย
ไม่ดึงกางเกงดึงก็พอหน้าไม่ต้อง ทำไมมึงรับไม่ได้เขาสวยกว่ามึงเหรอ
เกมเข้าได้เกมเข้าได้
วันนี้นะครับขอขอบคุณร้านหมูท้าจินโจ้นะครับผู้เป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับผมที่ให้สถานที่ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับขอขอขอบคุณร้านผู้คู่ใหม่เลยนะครับขอขอบคุณร้านชาแม่สลองนะฮะ
เกมเตะได้ เกมเตะเข้า เซเว่นไม่เตะแล้วเซเว่นเกมเตะ เซเว่นไม่เตะแล้วเซเว่น
ใจเย็นลูกใจเย็นลูก สวยทำดีครับทำดีทำดี พยายามล้มเลยเยอะพี่รอเซฟอยู่
เกมเข้าได้เกมเข้าเข้า
แนะนำใจเย็นลูกใจเย็นโอ้ลุกเป็นซะด้วย
อดที่มึงอด ประคองเลยเดี๋ยวกรรมการ
ถ้าไม่เป็นเป็นไม่เป็นออกมาเป็นไม่เป็นออกมาเป็นไม่เป็นออกมา ถ้าเป็นไม่เป็นออกมา สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาชก
ทางนี้รอรับเลย
เกมเตะได้เกมมวยไทยเกม เกมเข้าได้
ทีพี่ได้ห้าร้อยเอา ดูแล้วดูดี ถ้าถีบล้มมาเมื่อกี้ห้าร้อยเลยนะ
ร้อย หารทั้งสนาม เอ้ย เอ้ย
ไม่ได้ใช้งานเลยลูกเลย
เมียมาเมียมา save มาครับ save มาครับ save มาครับกรรมการไม่ save เลยอะไรเนี่ยเกม
เฮ้ยกูได้แล้ว ยอกยอกจัดยอก
เกมทีมนะเตะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับร้านหมูกระทะเทนเตอร์นะครับที่ให้เงินอัดฉีดของเราในทุกๆไฟต์เลยนะ
ใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น เอ้ยดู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 มือดูมือ
ดูมวยดิแข่งไม่ดิ
เออ ไหวนะไหวนะ
เฮ้ยดูเตะเราเต็มแล้วเนี่ย เตะเราเต็มแล้ว
นี่นะครับเรามีเซฟแมนคอยดูแลนะครับจบงานเซฟแมนเจอกูนอก
เดินเข้าแล้วเตะ
โอเค
ไม่ต้องไปไปต่อยเดิน
พร้อมไหม คุย
หมัดหนัก
สิบวิสิบวิสิบวินาทีสุดท้าย
ถ้าถ้าเป็นไม่เป็นออกมาถ้าเป็นไม่เป็นออกมา
สิบ
เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่ง เออแยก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 
กรรมการกรรมการ
เออ เออ สาวเซเว่น ไอ้กูไม่เคยเป็นนะเว้ย
แผนแผนแดนวันท้าย
เฮ้ยกูบอกก่อนนะ
รู้จักเหรอ
ทุกคนฟังนะไม่เคยมาเป็น